กดหยุดเลยนะครับเอ้ยมาแต่ดอกนี้อีกอุ้ยสี่หมื่นเจ็ด
คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่
โอเค สวัสดีครับ กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมครับ วันนี้อยู่ในหน้าเกม Rabbit Fortune ครับ อยู่ในค่าย พี จี นะครับ ก็เกมใหม่นะ เพิ่งเปิดตัวมาครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันหน่อยครับ วันนี้มาในงบ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ กว่าบาทนะครับ ก็อ่าเดี๋ยวนะ ขอดู line up ก่อนนะครับ อย่างแรกนะ มา ขอดูก่อนเลยครับ ก็เอ้ย มีทองนะครับ ได้ร้อยหนึ่งแล้วก็ถังพวกนี้ได้ห้าสิบนะ ซองแดงก็สิบหนึ่งแล้วก็อ่าประมาณนี้นะครับ เกมสามแถวนะ ก็น่าจะประมาณเกมหนูเกมวัวนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ส่วนขั้นต่ำนะครับ ในเรื่องของ bet นะ ขั้นต่ำหนึ่งบาทนะครับ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่อ่าอุ้ยห้าพันเลยนะครับ เกมนี้นะ เดี๋ยวขอลองกันหน่อยครับ อ่างบ สองพันเจ็ดร้อย เริ่มต้นที่สัก ยี่สิบ บาทแล้วกันนะครับ มา ขอ warm ก่อนเลยครับ สัก สามสิบ รอบ เดี๋ยวกดโบไปด้วยนะครับ มา อุ้ย มา อะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้โห เอาดิครับ มา สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ อุ้ย มาดิ แต่เฉย อะไรไม่รู้ครับ มา เข้ามาดิ สวยๆ โอ้โห มา ไม่ได้ครับ โอ้โห มาไงก่อน อุ้ย ไม่ได้ โดด โดดเหรอ อะไรยังไงอ่ะเอ้ย มาประทัดว่ะ เฮ้ย หมุนฟรีแปดรอบเฮ้ยเค เอาดิ เฮ้ย มีหมื่นด้วยนะที่ผมเห็นนะ เอาสิบเอาไม่ได้เหรอ ไม่เคยเล่นนะครับ ต้องรอดูกันก่อนนะ ไม่รู้เป็นยังไงนะครับ เอามาดิ เอามาดิ โอ้โห แตกปะอุ้ย มาว่ะ มาว่ะ อะไรไม่รู้ครับ อุ้ย มาสองร้อยสี่สิบสวย ขอหน่อย ขอต่อหน่อยครับ โอ้โห ไม่ได้ครับ รอบน้อยเกินว่ะ รอบเนี้ย แต่แตกนอกเยอะครับ มาสวย มีสองร้อยด้วย เออ มาดี เจ็ดร้อยเจ็ดสิบครับเฮ้ย เอาดิ เฮ้ย ได้อยู่นะครับ ได้อยู่นะ ใครอยากลองลองได้นะครับ เกมใหม่ค่าย พี จี นะครับ มา โอ้โห หมดครับ มา โอ้โห บวกมา เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทครับ เมกาครับ ก็เดี๋ยวจะขยับเป็ดกันก่อนนะครับ มา เปิดหัวมาสวยๆหน่อยครับ ขอสักอ่าสี่สิบแล้วกันนะครับ ค่อยๆไต่ ค่อยๆไต่ มา สามสิบรอบครับ โอ้โห แป๊บเดียวบวกมา เจ็ดพัน ครับ เฮ้ย มา เอาดี โอ้โห ต่อเนื่องครับ มา สวยๆ มา ขอปังๆหน่อยครับ รอบนี้ มาดิ เอามา เอามาดิ โอ้โห ไม่ได้ครับ เพิ่งได้สี่สิบบาทเหรอวะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย มันน่าจะต้องได้สามแถวนะครับ แล้วมันถึงจะเอาเงินมารวมกันนะ สามแถวหมายถึงซ้ายกลางขวาแล้วครับ ดูดิ นี่ก็ยังไม่ได้ครับ ต้องต่อกันด้วยนะ โอ้โห เหลือสองรอบ รอบนี้ได้น้อยจัดเลยครับ แตกไวแต่ไม่ได้อะ ไม่ได้เลยครับ รอบนี้ โอ้โห แห้วครับ รอบนี้ โอ้โห ได้แค่สามร้อยหกสิบบาทครับ โอ้โห แห้วเลย ขยับเลยครับ แตกไม่แตกขยับหมดครับ สูตรนี้ใช้ได้ผลตลอดครับ มาดิ เฮ้ย มา เอาดีครับ มา สวย เอาดี Rabbit Fortune ครับ ขอมาลองกันหน่อย สักตั้งหนึ่ง โอ้โห ไม่ได้อีกแล้ว มันแตกไวผมชอบแห้วดีนะ ปะ โอ้ไม่ได้ครับ อุ้ยมาสวยมีสี่ร้อยครับพี่น้องมาสวยจัดมาห้าร้อยหกสิบ เอาดิ โอ้โหสี่ร้อยซ้ายไม่ได้ขวาไม่ได้เลยตะเกีย โอ้โห รอบสุดท้ายเป็นไงครับวัดกันหน่อย โอ้โหไม่ได้อีกแล้วน้อยเกินห้าร้อยหกสิบบาท โอ้โหเฮ้ยมาต่อเนื่องเหรอเอาดิเอาดิมาสวยเอาดิเอออย่างนี้แหละครับบันเทิง เฮ้ยแตกดีเหมือนกันครับแต่ผมแต่ผมเข้า free spin ผมได้น้อยว่ะอุ้ยมาดิ เอาดิโอ้โหพันสามดอกนี้เหมือนได้เยอะครับ ขอหน่อยโอ้โหดอกเดียวอย่าบอกนะ เอาสวยๆมาดิสวยสวยครับสวยมาดิโอ้โหมาอีกสองพันสาม เอาดิ โอ้โหไม่ขึ้นว่ะ โอ้โหยังไม่ได้ ต่อไหม ต่อไหม โอ้โหได้อยู่มาสวยจัด เอาดีสามพันเจ็ดหกสิบ โอ้โหมาหวานเจี๊ยบครับทรงนี้มาดีสามพันเจ็ดหกสิบบาทครับโอ้โหมาแตกดีอย่างนี้ครับพร้อมขยับเบ็ดครับ มา เฮ้ยร้อยหกสิบไม่มีว่ะขอขึ้นสองร้อยเลยนะครับขอขึ้นสองร้อยเลยนะมาขอสักสิบรอบวัดดวงกันหน่อย มาขึ้นมาสามหมื่นพี่น้องมาสวย มาโอ้โหตัวทองได้ไหม เฮ้ยมามา เออโอ้โหนึกว่ามาไม่มาว่ะโดนหลอก มาดีสวย โอ้โหไม่แตกว่ะรอบนี้ไม่แตกครับสามสิบรอบเลยยาวๆเลยสิบรอบไม่แตกเฉย มาโดด เอาดีเออมาอีกแปดรอบพี่น้องมา โอ้โหรอบผมไปสองสามพันครับตะกี้ โอ้โหร้อยไม่ได้ ได้ไหม มาดีสวย ขอต่อเนื่องครับหกร้อย มาดีเออมาสวยได้มีหนึ่งพันด้วยมาดีเย็ดเคสองพันหนึ่ง ต่อมาโอ้โหไม่ต่อว่ะ เหลือสามรอบสุดท้ายครับ โอ้โหหนึ่งพันสองพันไม่ได้ อะไรวะ โอ้โหหนึ่งหมื่นเฮ้ย หนึ่งหมื่นไม่ได้ว่ะ หลุดเฉย โอ้โหได้น้อยจัดเลยสองพันหนึ่งก็เสียดายหนึ่งหมื่นขอกดอีกรอบหนึ่งครับขอกดอีกรอบหนึ่งผมจะขยับเป็ดเป็นสี่ร้อยแล้วนะ มาสิบรอบพอครับได้คือได้ไม่ได้คือหยุดนะครับ มาดิ เออ มาตะกี้โอ้โหหลุดหนึ่งหมื่นได้ไงไม่รู้ครับแต่หลุดไปแล้วครับ โอ้โหแปดพัน ไม่แตกว่ะ มา bet สูงๆไม่แตกเลยรอบผมไปละเอ้ยมาสี่พันเย็ดเคเอาดีมาเอออย่างนี้ละครับมาห้าพันหกร้อย มาดีสองหมื่นแตกโอ้โห เอาดีโอ้โหสามหมื่นสี่ เอาดีครับมาดอกนี้อีก มาดีเออสามสามหมื่นสาม ขอหน่อยดอกสุดท้ายขอหน่อย ดีต่อเนื่องครับโอ้โหสวยๆเสียดายได้น้อยว่ะหลักร้อยเองว่ะ มา โอ้โหบันเทิงครับพี่น้องมาดีโอ้โหสี่หมื่นหกร้อยครับโอ้โหแต่อย่างนี้ครับโอ้โหบันเทิงครับโอ้โห super mega win ครับสี่หมื่นหกร้อยครับโอ้โหสุดจัดมากดหยุดเลยนะครับเอ้ยมาแต่ดอกนี้อีกอุ้ยสี่หมื่นเจ็ดโอ้โหแตกมาไงครับโอ้โหสองแสนแตกครับโอ้โหหยุดเลยครับหยุดเลยนะครับกำไรพอสมควรนะครับก็ใครชอบคลิปนี้นะฝากไว้หน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้ด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ